อาจูกาแมวบองโอนสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดผ้าไหมสุรินทร์ อันนี้จะเป็นผ้าถุงผ้าไหมเมืองสุรินทร์อันนี้ซุปเปอร์ซุปเปอร์โซดเนาะ
จ้า
เมืองสุรินทร์อันนี้กี่เฮาลายโอ้ยใหญ่
เงือดเงือดจะเฮาลายโอ้ยเงือดอันนี้
<laughs> ลายโอ้ยเนาะ
อันนี้จะเฮาลายโอ้ย เออคือท่างาช้างเหรอ
ลายงาช้าง
เออ
ลายงาช้างอ่าอ่ะมือตราเกิดงาช้างนะ
จ้า
แล้วพี่เมียนโอ้ยพางอ่ะยายอธิบายโม
ណាខ្ញុំចេះនិយាយណា
อ่ะยายเลยยายเอายายโลสปด <laughs> ก็เมียนมีสนจัด
អូខ្ញុំចេះនិយាយនិយាយទៅនាងនិយាយទៅ
อันนี้มาเนี่ยกับอันนี้นี่อันนี้ประมาณตะกอ
បី
อันนี้จะเป็นผ้าถุงสามตะกอนะคะ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติหรือว่าสีเคมียาย
จ้าสิเคมี
ย้อมสีเคมีนะคะอ่าก็อาจโอ้ยมันเมียนเบียเมียนรูปตุมไรตาใหญ่
จ้าหนูหายงาช้าง
มีรูปช้างนะคะเนี่ยคือช้างนะก็จะนิยมมากของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็โอ้โหสีมันออกแบบไม่ไม่ครีมอ่ะ ไม่เหลืองอ่ะ บอกไม่ถูก <laughs> ใส่ไปแล้วต้องสวยแน่นอน เปียโตตั้งออนแน่นอน
จ้า จ้า
เออนี่อะไรจองบาสโมติงอีเรียนนี่เนอะยายยายค่ะอันเนี้ยอ่ะพื้นละกี่บาทยาย
อันนี้นะ
จ้ะ
พันห้าห้าสิบ
พันห้าห้าสิบนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งเนาะ
จ้า
<laughs> ถ้าใครสนใจมาซื้อกับยายได้ที่ตลาดนัดตลาดนัดผ้าไหมนะคะ อยู่หน้าอำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยสวยมากเลย แล้วยายก็ยังมีลายเยอะแยะเลย อันนี้ก็อันนี้อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
จ้า
ถ้าใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากซื้อออนไลน์เนี่ย มันก็ต้องรวมค่าส่งด้วยเนาะนี่มาซื้อได้นะ ถ้าได้อยากได้ราคานี้
นี่อันนี้อันนี้ก็สวย
อู้สีชมพูก็สวยลายโอ้ยใหญ่หนูนะนู่นลายโอ้ยใหญ่
ปุ่นจะเอาลายโอ้ยปุ่นปุ่นลายโอ้ยเลยเต็มสกัดลายนั่น
นี่ <laughs> เยอะ อ๋อยำสเกิร์ลายแต่เนาะอู้ลายนี่ก็หล่ออู้สวยไปหมดเลยอุ้ยเห็นแล้วอยากได้นะคะ
เต้
เคยให้จังบานเติมไม่เอาวังโปนโอ้ยละออคลังเนาะนี่พงสระเสรทางสีขอรภูมิเนาะกีกีกีตะบาน
จ้า จ้า
กันเมียนเจริญแบบเฮยอะไรชอบแบบนั้นก็ไม่รู้อยู่กันเอง
หน่วย
<laughs> ยายลวดตลาดยายลวดตลาดมอกรีนพ้อง
กรีน
หรือลวดแต่ตลาดนี่
จ้าลุตลาดนี่ก็นั่งตลาดเทียงเออตลาดเทคโน
อ๋อ ยายลวกปีตลาดเนอะแมวบางโปนมือเต้าเคยมุกยายจีนี่ปติ้งยายเลยเนอะบาราคาทอกเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
ถ้าเห็นหน้าคุณยายนะไปซื้อได้ได้ราคาย่อมเยาแน่นอนบอกเลยว่า ถึงท่านจะไปซื้อที่ทอหรือซื้อจะไปซื้อที่ทอเองก็จะได้ราคานี้จริงๆ ท่านจะต้องเสียค่ารถค่าเสียเวลานะ มาตลาดนี้นะคะไม่เสียค่าเวลานี่
เออไม่เสียค่ารถ
เออไม่ต้องเสียค่ารถด้วย นี่
จ้า
ยายมาขายให้ถึงนี่เลยแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาอุ้ยสวยมากเลย
มีสวยสวยทั้งหมดเลยแล้วแต่แล้วแต่ชอบจ้า
นี่สวยทั้งหมดเลยเนี่ย เปียโตงานแต่งงานบูงานอวยอู้รอเป็นใหญ่อ๋อสวยสวยสวย อุ้ยสวยนะมีหลากหลายเนาะ ถ้าใครอยากให้โบทำวิดีโอแบบนี้อีกก็บอกได้นะคะเพราะว่า เออเราก็เกรงใจคุณยายด้วยเนาะเพราะว่า เนี่ยถ่ายคนแรกเลยนะคะวันนี้ก็ขอให้คุณยายขายดีขายดีนะคะ
จ้า
เออ แล้วอันนี้ยายลวแต่สปวดบอก
จ้า
คุณยายจะขายแต่ผ้าถุง
เนี่ย แจ๊กเนี่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นจริงๆลายเนี่ยจะเป็นลายแบบเหมือนโบราณนะแต่ว่าสวยนะคือผู้ใหญ่ใส่ไปเนี่ยโอ้โหเลื่อมเลื่อมเลยเนาะ
ลายโบราณจ้าเออ คนคนแก่
ผมดิจาเปียเนาะเลื่อมเลยเนาะ
จ้า
อันนี้ประมาณตะกอใหญ่
ปีละไม่ปีเป็นก็
อ๋อ อันนี้สองตะกอนะคะโอ้โหตัดเสื้อนี่สวยเลยเนี่ยแบบ คือมันไม่มีลายเยอะมันจะใส่ได้ทุกสี
<laughs>
อ่าสองตะกอนี่ตกราคาอยู่ที่ไหนคะคุณยาย
อันนี้นะพันสามห้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะคะห้ามต่อนะคะเพราะว่านี่ราคาย่อมเยาแล้วมาห้ามต่อคุณยายนะคะมาก็ช่วยซื้อคุณยายด้วยจะได้ช่วยเหลือคนสุรินทร์เนาะเพราะว่ากว่าจะได้หนึ่งผืนมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ
จ้า
โมก็กำไมพลิก ตังอุดหนุนใหญ่เนอะกำไมตอนะราคานี่ทอเคยนะปรับตมูลนะเพราะว่ากว่าจะบานสปวดมากนัดยากนะ
จองมือจะยากนะ
เนาะจองจองจะลวก
มาจองยาก
เพราะว่าต้องมัดลายต้องย้อมสีนะคะโอ้วันนี้ก็ยายชมโอยนี่ยายชมโอย
ยายสมบูรณ์สมบูรณ์
ก็ ขอบคุณคุณยายสมบูรณ์มากที่ให้ถ่ายวิดีโอนะถ้าใคร
จ้า
เจอคุณยายสมบูรณ์ก็แวะอุดหนุนคุณยายได้ด้วยนะคะก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณคุณยายที่ให้ถ่ายวิดีโอนะจาก
จ้า จ้า
<laughs> ช่องน้อย <laughs> อย่าลืมช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะหรือจะให้มานำเสนอผ้าไหมของเมืองสุรินทร์ผืนไหนบอกได้นะบอกได้ค่ะเพียงแต่ท่าน
เออ จ้าชอบอันไหนก็มาเลือกเอา
เออท่านกดติดตามช่องไว้นะคะทุกท่านมาเลือกเอามาเลือกอยู่เลยนะนี่
จ้า
เออ
ชอบอันไหนก็เลือกเอา
บ้านนายนาเต้มาเลือกอยู่กันเองเต้าอะไรจังบานพื้นนะก็มาเลือกนะไม่เอาบางบนมือนะอ๋ออุ้ยสวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะไปแล้วค่ะกับมีผ้าไหมสวยสวยดูสิคะยาวไปถึงนู่นเลย
เนี่ยไม่